สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามแปงซุเนวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้แปงซุเนวจะพาทุกท่านนะครับ ไปทำกิจกรรมนะนอกบ้านนะครับ วันนี้ออกจากบ้านใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ ก็ไม่น่าเกิน 15 กิโลนะครับ ไม่เกินนะครับ ก็กำลังจะเดินทางนะครับ มารอดูว่าแปงซุเนวจะพาทุกท่านไปไหนนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับผม ครับออกจากถนนหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านก็ติดกับเทศบาลอำเภอก็ไม่ถึง 2 กิโลเมตรนะครับ ผมตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ก็สู่ถนนใหญ่นะครับ มุ่งหน้าไปทางริมโขงนะครับ ริมโขงบ้านธาตุน้อยนะครับ บ้านธาตุน้อย ตอนนี้ออกจากข้างหลังก็จะเป็นตัวอำเภอเรณูนครนะครับ ถ้ามุ่งตรงไปข้างหน้าก็จะสามารถนะครับ ไปได้สองทางนะครับ ไปถึงแยกธาตุน้อย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดนครพนมอีกประมาณ 40 กิโลนะครับ เลี้ยวขวาก็อำเภอธาตุพนมอีกประมาณ 7 กิโลก็จะถึงนะครับจากแยกนะครับวันนี้นะครับแปงซุเนวจะพาทุกท่านไปอำเภอธาตุพนม แต่จะไม่ไปเส้นดังกล่าวที่ว่ามานะครับ จะไม่ถึงสามแยกบ้านธาตุน้อยนะครับ แต่จะไปถึงหมู่บ้านข้างหน้านี้ก็คือบ้านหนองย่างชีนนะครับ ถ้าภาษาทางนี้ก็เรียกว่าหนองย่างซีนนะครับซีนซอโซ่นะครับ ก็จะเลี้ยวขวาออกไปทางบ้านนาดีบ้านหัวขัวใต้นะครับ แล้วก็หนองกุดแคนไปทางโน้นนะครับ อีกหลายหมู่บ้านนะครับ ไปทะลุอำเภอธาตุพนมได้เส้นนี้ ไม่ต้องเลาะริมโขงนะครับ ก็ถึงเช่นกันและถนนก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่มีขรุขระนะครับ ลาดยางตลอดนะครับ แต่ก่อนก็มีซีเมนต์บ้าง ลาดยางบ้าง เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ตอนนี้ก็ถนนหนทางก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ เดี๋ยวแปงซุเนวจะพาไปทำกิจกรรมครับ บ้านหนองย่างซีนนะครับ ก็ซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนหมู่บ้านประจำหมู่บ้านก็จะมีทางแยกสี่แยกข้างหน้านี้นะครับ ก็เลี้ยวขวาได้นะครับ ซึ่งเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ มุ่งตรงสู่อำเภอธาตุพนมได้นะครับ เส้นนี้นะครับ ไม่ต้องวิ่งตรงไปจนถึงสามแยกธาตุน้อย แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางริมโขง เส้นนี้ก็สามารถลัดไปได้นะครับ ถนนหนทางก็ ดีแล้วนะครับไม่มีปัญหาหลุมบ่อ นะครับก็บรรยากาศดีด้วยนะครับผู้คนก็ ออกมาตั้งบ้านเรือนนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยแบบ ดูแล้วไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อน นะครับบ้านเรือนก็ ติดติดกันไม่ห่างกันนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรนะครับก็ มีอยู่ครับมีบ้านคนมีหมู่บ้านแต่อยู่กันห่าง นะครับก็ ไม่ค่อยจะ ดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ นะครับแต่ทุกวันนี้ 10-20 ปีวันนี้ก็ ผู้คนก็ออกมาอยู่กันเต็มแล้ว นะครับอันนี้บ้านนาดีนะครับ บ้านนาดี นะครับต่อไปก็เป็น หัวขัวใต้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือถนนเส้นลัดนะครับไปอำเภอธาตุพนมนะครับ ก็ผ่านหัวขัวใต้มาแล้วนะครับแล้วก็บ้านหนองกุดแคนนะครับหนองกุดแคนแล้วก็ บ้านโคกสว่างพัฒนานะครับก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ตัวอำเภอธาตุพนมแล้วครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่กิโล นะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงตัวอำเภอธาตุพนมแล้วนะครับ ก็บ้านหมู่บ้านสุดท้ายก็เป็นหมู่บ้านก็ชื่อหมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ นะครับแล้วก็เข้าตัวอำเภอ ใช้ระยะทางอยู่15กิโลเมตรนะครับ 15.2 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็ถึงสี่แยกไฟแดงข้างหน้าพอดี นะครับเลี้ยวขวาก็ ไปจังหวัดมุกดาหารเลี้ยวซ้ายเข้าตัวธาตุพนมพระธาตุพนมนะครับ แต่ว่าแปงซุเนวก็จะเลี้ยวออกขวานะครับไปทาง โรงพยาบาล ธาตุพนมนะครับ ครับการจราจรติดขัดนิดนึงนะครับเพราะว่า เขาปิดถนนนะครับเพราะว่ามีการตั้งเสาไฟฟ้า ใหญ่นะครับกลางถนนเลยนะครับไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไฟส่องถนนนะครับโทษทีนะครับ วันนี้แปงซุเนวก็มาทำภารกิจนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะครับพอดีเลย แต่เมื่อกี้เลี้ยวไม่ได้นะครับเพราะติด เขาขึ้นเสาไฟส่องถนนกันอยู่ นะครับ แปงซุเนวก็พาทุกท่านเข้ามา ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ธาตุพนมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาที่จอดรถก่อนนะครับ ครับที่ แปงซุเนวมานะครับก็ที่นี่ครับ ที่จะนำทุกท่านพาทุกท่านมา ก็คือตรงนี้นะครับ ก็เราเข้ากันไปเลยครับ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขออภัย นะครับทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ข้างในไม่สามารถ ทำการถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ เพราะเป็นกฎของที่นี่นะครับ ทางบุคลากรทางการแพทย์ทางคุณหมอพยาบาลไม่สามารถให้เราถ่ายได้ นะครับ ก็เฉลยแล้วนะครับ วันนี้ที่แปงซุเนวมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับธาตุพนม นะครับ ก็เพื่อมาบริจาค โลหิตนะครับ เพื่อ ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับ ก็เป็นครั้งที่ 116 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้อนุโมทนาสาธุ กุศลในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ได้ไป ทำบุญทำกุศล นะครับ แบบนี้ก็พยายามนะครับ พยายามทำไว้ให้เยอะๆนะครับ ก็ เพื่อจะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ หนุนนำเรา นะครับ เพราะการจะทำความดีนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ คิดจะทำก็ลงมือทำเลย นะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ถามว่าแปงซุเนว ทำอะไรนะครับ อะไรบ้าง ต้องมีเวลาทำโน่นทำนี่นะครับ ไม่ได้พักผ่อนเลย นะครับอย่างกิจกรรมอย่างที่พาทุกท่านมาวันนี้ก็คือแปงซุเนวทำมาหลายปีนะครับ หลายปีแล้วนะครับ เพราะว่า ในการบริจาคโลหิตนะครับ ก็ 3 เดือนต่อ 1 ครั้งนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะ ทำได้ใน 3 เดือนซะทีเดียวนะครับ บางครั้งก็ ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา หรือเรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นความดันสูง คุณหมอเขาก็ไม่ให้บริจาค นะครับ ก็ให้เราไป นะครับทำร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะบริจาคก่อน มันก็จะขาดตอนไประยะเวลาก็ย่นออกไป นะครับ ก็แปงซุเนวก็ทำมาหลายปีแล้วพยายามสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้นะครับ ก็เคยได้ไปรับเหรียญกับ องค์สมเด็จพระเทพ1ครั้งนะก็ อีกครั้งก็น่าจะเป็นครั้งที่ 50 กับ ตอนนั้นพระองค์โสมนะครับ ตอนนี้แปงซุเนวก็รอ เรียกอีกครั้งนะครับ ครั้งที่ 108 นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วนานแล้วตั้งแต่ หลายครั้งแล้วครับ ก็รอบนี้ก็ 116 ครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร อันนั้นคือ เป็นรางวัล ในการทำบุญทำกุศลทำความดีของเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราไม่ติดดีนะครับ สิ่งไหนที่ทำแล้วก็ทำไป เราบริจาคเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย แค่ มีจิตเมตตาช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็แค่นั้นเองนะครับผม ก็ขอให้ผู้ติดตามทุกท่านนะครับรับบุญรับกุศล กับแปงซุเเนวในวันนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เผื่อจะเป็น แรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่บริจาคแล้วแต่ว่า ยังไม่ ถึง10 ครั้ง 20 ครั้งหรืออะไรทำนองนี้ แล้วก็เพิ่งจะบริจาคได้ 2-3 ครั้ง 5 ครั้ง ก็พยายามเร่งเอา บางคนก็มามองว่าแปงซุเเนวทำไมทำได้ ก็เพราะเราทำไม่หยุดครับ เราทำเรื่อยๆนะครับ เราขยันนะครับ สิ่งนี้ก็ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ก็แปงซุเเนวก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมครับสวัสดีครับ